สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเอ็มลูกสาวหม่ำจ๊กมกเผยไทม์ไลน์ช่วงชีวิตต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่โตขึ้นมาแล้วสวยมากๆสำหรับเอ็มบุษราคัมวงคำเหลาลูกสาวคนโตของตลกชื่อดังหม่ำจ๊กมกซึ่งตอนนี้เธอมีครอบครัวที่อบอุ่นมากๆมีทายาท2คนกำลังอยู่ในวัยน่ารักน่าเอ็นดูสุดๆล่าสุดสาวเอ็มก็ได้ออกมาเผยภาพสมัยเด็กถ่ายรูปคู่กับคุณพ่อหม่ำพร้อมระบุข้อความว่าเพราะเอ็มเป็นคนหนึ่งที่ชีวิตเจอพลังลบมาเยอะมากตลอดเวลาที่ยังมีลมหายใจอยู่จนถึงตอนนี้และเอ็มรู้ดีว่าพลังลบเหล่านี้มันบั่นทอนการใช้ชีวิตมากขนาดไหนหลายคนมักอยากรู้ว่าเอ็มเอาพลังบวกมาจากไหนทำไมถึงเป็นคนคิดบวกได้ขนาดนี้บอกเลยว่าเอ็มไม่ใช่คนที่คิดบวกแค่เป็นคนคนหนึ่งที่อยู่ในสังคมคิดลบจนหายใจไม่ออกไม่อยากให้ใครต้องเจอแบบเอ็มเลยเอ็มเจอมาสารพัดรูปแบบของคำว่าพลังลบรวมไปถึงการถูก verbal bullying อีบ้านนอกอีหน้าลาวไอ้ลูกลาวลูกไอ้หม่ำลูกตลกไอ้ตัวตลกถูกเรียกชื่อไอ้หม่ำแทนชื่อของเราเองไม่ใช่แค่เพื่อนรุ่นน้องรุ่นพี่เท่านั้นครูอาจารย์บางท่านก็เรียกเริ่มโตมาหน่อยยังไม่ทันได้หายใจจากคำด่าเดิมๆอีลาวอีกระแดะดัดจริตแค่เพราะเราอยากจะพูดภาษาอังกฤษในสำเนียงที่ใช่ก็โดนนะเนียนว่ามึงเป็นลาวไม่ใช่หรอตรุษจีนหยุดกับเขาด้วยหรอทั้งห้องมีมาเรียนอยู่ไม่ถึง5คนมึงให้กูนั่งเรียนกับใครเพื่อนกูหยุดพอไปเรียนนอกเรียนจบผลาญเงินพ่อทำเป็นไฮโซอัปเกรดตัวเองพอไปทำศัลยกรรมอีปลอมพลาสติกมากลืมกำพืชหน้าเหมือนพ่อหน้าอายตรงไหนพอแต่งงานมีลูกลูกออกมาผัวได้ขอหย่าแน่ลูกต้องหน้าหักแน่ๆคือสารพัดคำที่ทำให้กำลังใจล้มเหลวจริงๆทุกวันนี้คือก้าวข้ามเดินผ่านจุดนั้นมาได้และรู้สึกว่าสังคมเรามัน toxic มากณตอนนั้นที่เจอคือร้องไห้เสียใจบั่นทอนไม่มั่นใจจนกลายเป็นตอนนี้เข้าใจและไม่ใส่ใจอะไรอีกแล้วทุกครั้งที่ทุกคนรู้สึกว่าทำไมเอ็มมีพลังบวกเยอะจังไม่ใช่หรอกค่ะแต่มันเป็นเพราะเอ็มได้รับพลังลบมามากต่างหากวันนี้เลยอยากถ่ายทอดพลังบวกให้ทุกคนทุกวันนี้สังคมเราติดลบทางความคิดอย่าปล่อยให้พลังลบกลืนกินจิตใจเราถ้าเราคิดบวกชีวิตเราก็บวกไม่มีอะไรมาฉุดรั้งเราได้นอกจากตัวของเราเองจริงๆเคยมีคนส่งมาถามว่า ทำไมเพจของเอ็มใน Facebook กิสนาโดเอ็มบุษราคัมถึงใช้คำว่า motivational speaker เพราะเอ็มอยากถ่ายทอดพลังบวกให้ทุกคนที่กำลังต่อสู้กับคนที่มีจิตอคติ ความคิดที่ไม่สร้างสรรค์คำพูดที่ไม่สร้างคน อยากให้ทุกคนเชื่อมั่นในตัวเอง และจงทำสิ่งที่อยากทำให้สำเร็จ แบบที่ไม่ต้องแวะเตะปากหมาข้างทาง ชีวิตเราคือของเรา อย่าให้ใครมาลิขิตชีวิตเรา ด้วยขี้ปากเหม็นๆ อีแหวะ พวกเขาไม่คู่ควรอะท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ